ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง Misterwutx2 นะครับผมกับเกม Minecraft ของเราอีกเช่นเคยนะก็วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 3 กันแล้วนะเฮ้ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อย นี่บ้านเราก็เสร็จสมบูรณ์นะนี่เดี๋ยวพามาให้ดูบ้านก่อน หลังจากคลิปที่แล้วนะเราไม่ได้ใส่กระจกนะแม่งซอมบี้ เข้ามาแดกกูในบ้านเลยไอ้เวร แล้วก็ หลังจากที่เรา ได้ทำการจบคลิปไปนะผมก็ได้มาฟาร์มเป็น ตรงนี้นะใส่ไม้แล้วก็ด้านบนนะก็จะเป็นไม้ ก็ทำให้บ้านเราก็เสร็จเป็นสมบูรณ์แบบ 100% นะประมาณนี้บ้านเรา นี่ บ้านอัน นิดนึง นี่แล้วก็ได้ไปฟาร์มมานิดนึงนะ มันสามารถเอาหมามาเลี้ยงได้ใช่ไหม ผม มาตัดไม้แถวนี้นะไปค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ผมก็ได้เจอหมาค่อนข้างเยอะ อยากเอามาเลี้ยงว่ะ จะบอกนะพอผมจะมาเอามัน มันไม่มีเฮ้ยเหมือนจะมีด้านหน้าไหม เหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ ตาลายหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นหิมะตก ตอนเราหามัน ไม่ค่อยเจอนะแต่ถ้าเราเดินนี่ด้านหน้าไหมเฮ้ยนี่ลูกหมาไม่เอาก็เอาแม่มัน มันอยู่ไหน ออกมาเป็นของกูซะดีๆนี่หรือเปล่า เฮ้ยเชี่ยกดผิดกูขอโทษมัน <laughs> นึกว่าเป็น Minecraft ในคอมนะก็คือเอาเมาส์คลิกนะไอ้เชี่ยมันไล่กูแล้วมันไล่แดกกูแล้ว <laughs> ไอ้เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยกูขอโทษ เฮ้ย วิ่งดิกูตายนะปิดประตูเชี่ยจะมาทำไม เลเวลกู ไปหมดเลยพวกหมาเวน นี่ ได้แล้วใช่ไหมแบบนี้ เชี่ยอย่าขวาง กดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยกู เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ว่ะเอาไปอีกนายได้แล้ว กินดิไอ้ลูกหมาเวน นี่ กูก็เอาทั้งคอกเลย <laughs> เฮ้ยเอ้ย ไม่น่าเลย ไม่น่าห้าวเลย โอเคขวานเราน่าจะมีครบ อาหารแล้วก็ไฟไม่มีเหรอ ก็ผิด นี่ให้กดนั่ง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 ดิ ลูกหมา นั่งได้ไหม มึงนั่งอยู่นั่นแหละ <laughs> ให้มันเฝ้าบ้านไปก่อนนะนี่ ไม่ต้องตามกูหรอก โอ้โห โดนฆ่าเฉย อยู่ในบ้านไปเลยมึงอะ ข้อหาฆ่ากู <laughs> ขังไว้ในบ้าน เหี้ย โคตรเหี้ยพวกนี้ บังอาจมากนะฆ่าเราเฉย นี่ผมก็ได้ไปฟาร์มไม้มานิดนึงนะนี่ได้มาเยอะเลยเยอะเลย ก็จะฟาร์มตรงนี้นะไปหลายต้นอยู่ โอเควันนี้ มีภารกิจนะก็คือ ไปสำรวจเหมืองกันนะ มันจะมีถ้ำอยู่ด้านนี้ผมวิ่งมานิดนึง เพื่อมาสำรวจแมปนะ ตรงนี้ก็จะมีถ้ำอยู่ เดี๋ยวเรามาสำรวจกัน ตอนนี้ต้องการไฟ โอเค ตอนนี้ดาบเรายังไม่คราฟนะ เราต้องเอาดาบเหล็กนะแต่ตอนนี้เหล็กเราหมดก็ใช้เป็นขวานแทนไปก่อนก็ได้นะมันก็ไม่ได้เปลืองทรัพยากรไง กูเห็นมึงไม่ได้ว่ะไอหมาป่ามานี่มาดิ กินไหม อ๋อนี่มันจิ้งจอกไอเวนกูนึกว่าหมาป่า <laughs> โทษที ก่อนมันจะมาเป็นลูกของเรานะหมาป่าแม่งแดกกูซะก่อนแล้ว โคตรเลวอ่ะดูดิ เดี๋ยวถ้ามันหิวมันจะแดกกูปะเนี่ย ก็ระแวงอยู่แต่ไม่น่าหรอกเพราะมันมาเป็นของเราแล้ว โอเคได้ถ่านมาก็ถือว่าดี เอาเราพ้นเลยใช่ไหมเราเลยแล้วนี่มันอยู่ตรงนี้ มันแอบอยู่ เชี่ยแล้วนี่ อ๋อกระต่าย นี่ไม่รู้เข้าไปลึกหรือเปล่านะหรือมีแค่นี้นิดเดียวเฮ้ยมี เฮ้ยแล้วนี่อะไรวะ เอ้ยหลบหน่อย อย่ามาเกะกะดิ ทางเดินมาขึ้นอะไร บ้าบอ เฮ้ย ค่อนข้างจะลึกอยู่นะ
Okay.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเอาถ่านไปด้วยเพราะตอนนี้บ้านเรา ค่อนข้างจะขาดถ่านนะ เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปหลอมเหล็กหลอมอะไรด้วยนะถ้าเราได้มา แล้วก็เอาไปย่างเนื้อย่างอะไรเยอะแยะมากมาย ถ่านนี่ก็คือ ถือว่าเป็นของสำคัญนะ พี่เป็นคนเอาถ่านด้วยไงทุกคนเข้าใจไหม เนี่ยเราได้ถ่านมาเราก็คุ้มแล้วนะ โอเคหมด เกลี้ยงตรงนี้ก็ได้มาค่อนข้างเยอะ ปุ๊บปุ๊บลงมาลงลงปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยค่อนข้างจะลึกนะ และถ่านก็มีเยอะด้วยประเด็นเชี่ย และคือประเด็นคือผมโลภด้วยนะ <laughs> เอาให้หมดนะ บ้านเราแบบเพิ่งเริ่มต้นนะก็คือเจออะไรก็ฟาร์มไปให้หมด แต่ถ้าได้เหล็กก็น่าจะดีกว่านี้นะ แต่มันน่าจะมีแน่นอนนะในถ้ำนี้ผมเชื่ออย่างนั้น และมันก็ต้องมีให้เราแน่นอน แต่ตอนนี้มันแค่ยังไม่โผล่ออกมา แต่น่าจะอีกประเดี๋ยวนึงน่าจะโผล่ออกมาให้เราฟาร์มแน่นอน อันนี้ไม่รู้ทำอะไรได้นะนี่ ผมขี้เกียจเอาไปนะ มันขุดช้าด้วยไงไอ้ pickaxe เหล็กอะเฮ้ยหินนี่ไงเห็นไหม บอกแล้วมันต้องมี แต่มันมีเยอะมีน้อยอันนั้นก็ไม่รู้นะ เราต้องฟาร์ม สักประมาณหนึ่งนะสำหรับเหล็กนะเพราะเราต้องการชุดเกราะอะไรด้วยนะ เฮ้ยตรงนี้เป็นทางขึ้นว่ะ ลองขึ้นไปดูดิ เฮ้ยขึ้นได้สูงอยู่แล้วก็มี ถ่านอีกเช่นเคย ถ่านทุกคน ได้ยินไม่ผิดถ่าน เฮ้อ ต้องการเหล็กเสือกไม่ได้ถ่าน เฮ้ยแล้วมีเยอะด้วยนะ พอผมบอกว่าจะเอาถ่านแม่ง เสือกมาเยอะไอเวน เหล็กอะมาให้กูบ้าง แต่มันมีเยอะจริงนะถ่านในถ้ำนี้ หรือถ้ำนี้เขาเรียกว่าถ้ำถ่านวะ เชี่ยเหล็กไม่มีเลยเหรอ ชุบ ชุบ โอ้ถ่านเยอะมากทุกคน เอายังมีอีกดู มีอีกผมก็เอานะ นี่อันนึงผมก็เอา มีเยอะดีกว่ามีน้อยทุกคน นี่สำรวจต่อ ตุ๊บตุ๊บเฮ้ย เหมือนจะมันจะลึกลงไปนะตรงนี้ แล้วก็มันจะมีประเด็นด้วยด้านล่างเชี่ย นี่ไงเราเจอเหมืองของแท้แล้ว และกระตุกด้วยนะตรงนี้ เราจะกระโดดลงไป เอาเหือ เดี๋ยวทำทางขึ้นกลับบ้านกูก่อน นี่ตรงนี้ทำบอกว่าเฮ้ยตรงนี้บ้านกูนะเฮ้ยนี่ ปักไว้ก่อนบอกว่าเฮ้ยด้านบนมันทางขึ้น ทางกลับบ้านนะ เดี๋ยวเราจะหลงนะ เฮ้ยตรงนี้มีน้ำนี่ไงเหล็กเหล็กเหล็ก เหล็กต้องเอานะไม่ได้ไม่ได้ เชี่ยก้อนหนึ่ง <laughs> โอ้อุตส่าห์ดีใจ ก้อนเดียวเองนะ ไม่มีแบบแอบซ่อนอยู่บ้างเหรอ เฮ้ยตรงนี้สูงอยู่เราต้องอ้อมมาด้านนี้ เฮ้ยเราลงมาลึกมากนะทุกคน เดี๋ยวดู เชี่ย โคตรลึก น่าจะได้เหล็กกลับไปแล้วแหละแต่ก็ เพชรด้วย หรือได้ไปเกิดใหม่ที่บ้านอันนี้กูก็ไม่รู้ เฮ้ยแต่มันโคตรจะลึกดูดิ เหมือนจะเป็นเหวนะ เชี่ย กูอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยต้องระวังต้องระวัง ตกไปนี่คือบอกโอ้โหบอกเลยตายนั่นน่ะ มันลึกนั่นน่ะ อย่านะอย่านะอย่ามาสะกิดตูดกูนะขอร้อง นี่ไงนี่ไง มันกำลังเดินมาหากูแล้ว แต่มันโง่ไง มันโง่ไงทุกคน เราต้องมาด้านนี้ดีกว่า ด้านล่างมัน เสี่ยวเกินนะ ฮึบ ต้องค่อยๆไปนะ เชี่ย อย่าสบตานะเฮ้ย เดี๋ยวจะเป็นศพ เฮ้ยไอ้แมงมุมไอ้แมงมุมแมงมุมแมงมุมมันผลักกูลงไปแน่เดี๋ยว ขวานขวานขวานโอเค เฮ้ย Enderman อย่าสบตา ไปละ กูไม่อยากสบตามึงหรอกไอ้กรวกเอ้ย เฮ้ยอะไรวะนั่นอ่ะ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าวะทุกคน มันคือ diamond หรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ ใช่เว้ยกูได้เพชรแล้วเว้ย กูได้เพชรแล้วเว้ย มาถือว่าเรา ไม่เสียเปล่ามานะมาทำนี้ ต้องกระโดดตรงนี้ฮึบนี่เอ้ยเดี๋ยว มันจะยิงกูหาพ่อมึงเหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่ากูเจ็บ เฮ้ยสอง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 เหลือสองแล้ว กูจะมาตายตรงนี้ไม่ได้นะไอ้ เชี่ย กูได้เพชรแล้วเว้ย กูจะมาตายแบบอนาถอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะกูจะเป็นเศรษฐีแล้วไงจะได้เพชรด้วย กี่ก้อนวะ เดี๋ยวก่อนมันขุดไม่ได้นะ นี่ ผมได้เตรียมมาแล้วนะนี่แต่มันจะพังแล้วไง เออขอบคุณครับ ก้อนหนึ่งไอ้เปรต กูอุตส่าห์ดีใจนึกว่าให้สัก3ก้อนอะไรงี้ เออให้กูก้อนหนึ่ง เออก็ยังดี ดีกว่าไม่ให้เฮียอะไรเลยอะไรกูเลย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยนี่ ยังมีเหล็กอยู่ เฮ้ยแล้วมีแมงมุมมาตายอยู่แถวนี้ด้วย เฮียแถวนี้มันที่ไหนวะเนี่ยเถื่อนจังวะ โอ้ ให้มาทีละก้อนทีละก้อนกูจะรวยเหรอ เฮ้ย creeper จะไฟกับผมหรือเปล่า creeper ฮะ ปุ้มปุ้มดิ ปุ้มเด็กกรวกปุ้มดิ ปุ้ม ฮะ ไม่ได้แจกกูหรอก เฮ้ยตรงนี้แบบ ต้องมีอะไรวะ แถวนี้ไม่ต้องมีอะไรวะนี่ไงตาแดงๆอยู่ ปักไฟก่อนเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 มาดิ มาดิมันกูจะกลัวมั้งอะไอ้กรวก โอ้โห เฮ้ยทอง ปึ๊บ ปิดไว้ก่อนเพื่อเราจะขุดทอง เฮ้ยมี2ก้อนไหม โอ้ยมีเยอะมีเยอะแต่มันเป็นทองไงถ้าเป็นไดมอนด์น่าจะดีกว่านี้นะ ไม่เอ้ย เอ้ยเก็บไม่ได้อีกโอ เคมาต่อกัน โอ้ยมีขึ้น ขึ้นไปไหนวะ อ๋อมีหินย้อยตรงนี้ มีเหล็กให้เราหรือเปล่า เหมือนจะหายากนะเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หายากกว่าเหล็ก แล้วกูมาอยู่ไหนกูก็ไม่รู้เลยเชี่ย ไปไหนอีกวะนี่ทางนี้ แล้วมันลึกลับเกิน ผมออกไม่ถูกเลยนะว่าออกด้านไหน ดูดิแล้วมันลึกตรงเรื่อยๆด้วยนะเฮ้ย <coughs> ลึกก็ไม่เป็นไรครับ เพราะกูเห็นของดีแล้วไงมึงเห็นเหมือนกูไหม ฮะ มึงเห็นอะไรแบบฟ้าๆไหมด้านล่างอ่ะ ปุ๊บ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 พับนี่เวอร์ชันหลังๆนี่ หาได้ง่ายอยู่นะพวกเหล็กอ่ะไอ้พวกเพชรอ่ะ แต่ไอ้กวักมือระเบิดระเบิดเฮ้ย เชี่ยกูตาย ของกู น้ำตาที่ไหล ของกูที่สะสมมา มึงทำกับกูได้ยังไง เฮ้ย สรุป เกิดบ้านครับผมเฮ้ย เชี่ยห้าวเกินไปเป็นไงฮะ เกิดบ้านไปเลย เชี่ย เดี๋ยวกูไม่มีเหี้ยอะไรเลยด้วยนะ มึงลุกขึ้นเลย มึงด้วย ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเดินบุกเลยเฮ้ยจัดการดิ นู่นไปเลยมึงอีกตัวหนึ่งออกไป ออกไปดิเฮ้ยมันมาเอากูแล้วเฮ้ย มันบุกเข้ามาในบ้านกูแล้วเฮ้ย มันฆ่ามันดิไอหมาเวน กูไม่มีเหี้ยอะไรสู้เลย เรียบร้อย มาดิมือเปล่าก็สู้เว้ยมามามาแล้วเว้ยมามาสิทธิ์บัวขาวปอประมุก มาดิมาดิมามา มาดิไอ้โจรป่าไอ้กากไอ้กรวกไอ้เวนโอ้ยอย่าอย่า นี่นี่นี่ นี่นี่กลัวธนูมาต่อย เชี่ยอะไรไง กูไปฆ่าพ่อมันด้วยจะเฮ้ย Enderman Enderman อย่านะ นี่ เอาธงมันมาติดเลย ต่อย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 เอาธนูมาต่อยธนูเขาไม่มีไว้ยิงนะเขามีไว้ต่อยนะ เฮ้ยอย่าค้างดิเฮ้ย เห็นมึงดูสถานการณ์ด้วยดิเฮ้ย เฮ้ยด้านหน้ามันซอมบี้ด้วยนะ หางก็แล้วเฮ้ยเฮ้ย เอาหางแล้ว หางอีกทีโพ่ง พวกดิ ยิง ยิงยากยิงเย็นไอ้เวเน่ปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูต่อยก็ได้ <laughs> สภาพ แม่งรันทดจริงชีวิตกูเนี่ย มาดิตาหน้าเข้ามาดิ เอาแล้วมึงเพิ่งมายิงให้กูนะ อ๋อรู้แล้วว่ามันยิงยังไง ขอโทษครับผมโง่เอง โป๊กเข้าไปยิงดิ มา สิทธิ์บัวขาวปะมุกมาดิมาดิ และหมากูก็ตายหมดนะโคตรจะกากเลย <laughs> แม่งกูจะเอามาทำไมวะ อย่า โอ้มันติดหิมะเว้ย ติดน้ำแข็งมันเดินยาก มาดิ อย่าโอเค ไดมอนด์ที่กูฝันเฝ้าฝัน เฮีย ไปหมดเลย <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจใหม่กันนะในถ้ำนั้นนะ แต่เราเสียดายนี่ว่ะ ไอ้ นั่นน่ะทุกคน ถ่านนะถ่านเราโคตรเยอะทุกคน แล้วเราก็เสือกไปตายด้วยนะประเด็นมัน โอเคครับผมก็วันนี้ก็ ภารกิจเราก็ถือว่าเฟลนะเพราะเราไม่มีเกาะไม่มีเลยเลยนะแล้วก็ระดับที่เราเล่นมาดู นี่นะ normal นะ โคตรจะโหด แล้วเราก็ห้าวด้วยไงไม่มีอะไรเลยนะ ก็สรรหาไปลงถ้ำลึกนะก็ นะตายเป็นที่เรียบร้อยนะก็ได้เป็นบทเรียนมาแล้วนะครับผม ก็คลิปหน้าเอาใหม่นะเราต้องฟาร์มของฟาร์มอะไรแล้วก็ไปเลยกันใหม่นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูกันนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมและเจอกันคลิปหน้านะครับผมบาย